แฟนของผมมักมีความเชื่อผิดๆ
แฟรงค์ นิ้งบอกว่าตัดเล็บตอนคืนเดี๋ยวผีจะมาหลอก
โหนิ้งถ้าผีมันจะหลอกนะมันไม่รอให้ตัดเล็บหรอก
ไม่เชื่อก็ตามใจ
<laughs>
แฟรงค์บอกว่าอย่านอนกินขนมเดี๋ยวชาติหน้าเกิดเป็นงูหรอก
โอ้ยคนบ้าอะไรนอนกินขนมแล้วเป็นงูวะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เถียงเหรอฮะ
ไม่ครับ เฮ้ย หรือว่าชาตินี้เขาจะเป็นงูแล้ววะเฮ้ยไอ้คำแก้วมันเป็นงูเนี่ยเลื้อยแล้ว
เพื่อนเล่นเหรอ
<laughs> เปล่าจ้ะ โอ้ย ยุงเยอะจังวะ
เฮ้ยแฟรงค์ ทำอะไรเนี่ยหยุดเลยนะ
ก็กวาดบ้านไงถามมาได้
เฮ้ย แล้วจะมาขยันอะไรตอนนี้โบราณเขาบอกว่าถ้ากวาดบ้านตอนคืนเนี่ยเงินทองมันจะไหลออกจากบ้าน
โอ้ยนิ้ง เลิกไร้สาระสักทีเหรอวะ ถ้าไม่ให้กวาดนะ ก็ไปกวาดเองเลย
เฮ้ยแฟรงค์คุณเห็นสร้อยฉันปะหาไงก็หาไม่เจออ่ะ
สร้อยคุณน่ะผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เพราะว่าคุณกวาดบ้านตอนกลางคืนไงสร้อยฉันเลยหายไปอ่ะ
อ้าวอะไรวะ มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโดดดิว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 แล้วก็หมูเด้งนิ้ง เปิดประตูมาทำไมเนี่ยเขาอาบน้ำอยู่
แล้วใครให้ร้องเพลงตอนอาบน้ำ
แล้วมันจะทำไมอีกอะนิ้ง
ก็โบราณเขาบอกว่าถ้าร้องเพลงตอนอาบน้ำเนี่ยจะได้แฟนแก่ อ๋อ นี่อยากได้แฟนใหม่ใช่ปะ
โอ้ยมันจะไปกันใหญ่แล้วเว้ยนิ้ง แต่
ไปไหนมากลับซะเย็นเชียว
ผมก็ไปซื้อของมาง้อคุณไงที่รัก
ซื้ออะไรให้ฉันเหรอ
นี่รองเท้าคอลเลกชันใหม่ผมว่าคุณน่ะต้องชอบแน่ๆ
แฟรงค์ นี่คุณอยากเลิกกับฉันเหรอ
ไม่ใช่นะนิ้งทำไมนิ้งคิดแบบนั้นน่ะ
ก็โบราณเขาบอกว่าถ้าซื้อรองเท้าให้กันน่ะเราจะเดินจากกันไป นี่คุณคิดอยากเลิกกับฉันจริงๆเหรอ
โอ้ยนิ้ง นิ้งเลิกเชื่อคำโบราณบ้าๆแบบนี้สักทีได้ป่ะ
แฟรงค์ จะออกไปไหนอีกอะ
ผมจะไปทำธุระข้างนอก
มันเสียงจิ้งจกนี่ แฟรงค์ ห้ามออกจากบ้านนะจิ้งจกทักแบบเนี้ยโบราณบอกว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี
โอ้ย พอสักทีเหรอนิ้ง เลิกงมงายเรื่องพวกนี้สักที ผมจะเป็นจะตายอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวผม
เฮ้ย
ไร้สาระจริงๆ เฮ้ย กูมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย
ตื่นขึ้นมาตื่นมาคุยกับนิ้งก่อน
อ้าวนิ้ง นิ้งมาทำอะไรเนี่ย แน่ ไม่ตอบนิ้งงอนเขาเหรอฮะ
แฟนของคุณเขาไม่ได้งอนคุณหรอก เขาแค่ไม่ได้ยินคุณ
คุณเป็นใครเนี่ย แล้วนิ้งเขาจะไม่ได้ยินผมได้ไงนิ้งเขาไม่ได้หูหนวก
คุณลองดูบนเตียงนั้นสิ
นี่ ผมตายแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ ผมมารอรับวิญญาณคุณตั้งนานแล้ว แต่แฟนของคุณเนี่ยทำให้คุณรอดทุกที
คุณเป็นยมบาลเหรอ แล้วที่คุณบอกว่าแฟนผมช่วยให้ผมรอดเนี่ย หมายความว่าไงอะ
จริงๆ คุณต้องตายเพราะกรรไกรตัดเล็บตัดนิ้วจนติดเชื้อในกระแสเลือด
แฟรงค์ นิ้งบอกว่าตัดเล็บตอนคืนเดี๋ยวผีจะมาหลอก
คุณต้องตายเพราะขนมติดคอ แต่
แฟรงค์บอกว่าอย่านอนกินขนมเดี๋ยวชาติหน้าเกิดเป็นงูหรอก
คุณเกือบโดนยุงกัดจนเป็นไข้เลือดออกเพราะกวาดบ้านตอนกลางคืน
ยุงเยอะจังวะ
เฮ้ยแฟรงค์ทำอะไรเนี่ยหยุดเลยนะ
และอีกครั้งคุณเกือบโดนไฟช็อตตาย เพราะตอนอาบน้ำมัวแต่ร้อง
หมูแดง นิ้ง เปิดประตูมาทำไมเนี่ยเขาอาบน้ำอยู่
แล้วใครให้ร้องเพลงตอนอาบน้ำ
ทุกๆ ครั้งที่คุณรอดมาได้ เพราะคุณเชื่อแฟนของคุณ แต่ครั้งสุดท้ายคุณไม่เชื่อ คุณก็เลยต้องตายแบบนี้
โอ้โห นี่ความเชื่อผิดๆของนิ้ง คือความหวังดีกับเราเหรอเนี่ย
ไปกันเถอะ หมดเวลาของคุณแล้ว
แฟรงค์ แฟรงค์ตื่นขึ้นมาคุยกับนิ้งก่อนนะ แฟรงค์ แล้วนิ้งจะอยู่ยังไงอะ แฟรงค์